หนูเพียรกับหนูเฉื่อย ณ ทุ่งนาเขียวขจี มีหนูสองตัว เป็นเพื่อนรักกันชื่อเพียรกับเฉื่อย เพียรเป็นหนูที่ขยันขันแข็ง ชอบเก็บสะสมอาหารส่วนเฉื่อยนั้น ชอบเล่นสนุกไปวันๆ ทุกเช้า ตรู่เพียรจะออกไปหาเก็บเมล็ดข้าวสารที่ชาวนาเกี่ยวตกหล่นไว้ เพียรจะนำข้าวสารเหล่านั้นกลับมาเก็บไว้ในรังของตนอย่างเป็นระเบียบ ส่วนเฉื่อยพอตื่นนอนก็จะวิ่งเล่นไล่จับผีเสื้อบ้าง กลิ้งตัวไปมาบนใบหญ้าบ้าง วันๆไม่ได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์เลย เพียรเคยเตือนเฉื่อยว่า เฉื่อยเอ๋ย เราควรจะเก็บสะสมอาหารไว้บ้างนะ เผื่อวันข้างหน้าเกิดหน้าแล้งขึ้นมา เราจะได้มีกิน แต่เฉื่อยก็หัวเราะแล้วตอบว่า โอ๊ย เพียร ยังอีกนานกว่าจะถึงหน้าแล้ง ตอนนี้เรามาเล่นสนุกกันดีกว่าน่า แล้วเฉื่อยก็วิ่งเล่นต่อไป วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งฤดูฝนหมดไป ฤดูแล้งก็มาเยือนทุ่งนาที่เคยเขียวขจีกลับแห้งแล้ง เมล็ดข้าวสารก็หาได้ยากยิ่ง เฉื่อยเริ่มรู้สึกหิวโหย เพราะไม่มีอาหารให้กินเฉื่อยวิ่งไปทั่วทุ่งนา แต่ก็ไม่พบเมล็ดข้าวสารแม้แต่เม็ดเดียว เฉื่อยรู้สึกเสียใจที่ไม่เชื่อฟังเพียร เฉื่อยจึงตัดสินใจเดินไปหาเพียรที่รังของเขา เมื่อเฉื่อยไปถึง ก็เห็นเพียรกำลังนั่งกินเมล็ดข้าวสารที่เก็บสะสมไว้มากมายอย่างสบายใจ เพียรเห็นเฉื่อยดูหิวโหย จึงแบ่งข้าวสารให้เฉื่อยกิน เฉื่อยรู้สึกซาบซึ้งใจมาก และสัญญาว่าจะขยันเก็บสะสมอาหารนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ตั้งแต่นั้นมาเฉื่อยก็กลายเป็นหนูที่ขยันขันแข็ง ไม่ต่างจากเพียรเลย ทั้งสองเป็นเพื่อนรักกัน และมีอาหารกินอย่างอุดมสมบูรณ์ตลอดไป